มาครับวันนี้ก็อยู่หลังเวทีครับวันนี้ก็คอนวอยแล้วครับเห็นไหมคอนวอยครับคอนวอยก็มาถึงแล้วครับผมครับอันนี้คอนวอยหมูครับเป็นไงครับย้อนยุคเราไม่ได้ตั้งเวทีที่กี่ปีแล้วนะครับผม
โอ้นานแล้วครับเจ็บจำไม่ได้ครับ
นานแล้ว วันนี้มายกตู้กี่ใบนะครับ
8 ใบครับ
โอ้ 8 ใบครับ
ครับ
คอนวอยยกตู้8 ใบแล้วเวทีนี้ใครตั้งครับผม
วิธีเขาตั้งแล้วครับ
อ้าวอะไรวะเป็นคอนวอยเวทีเขาตั้งแล้ว อันนี้ก็คือเฮียหมูครับคอนวอยเก่าสมัยก่อนลำบากนะเฮียหมูเนาะ
สุดยอดครับ
โอ้โหรุ่นผมกับเฮียหมูนะบอกเลยว่าบึกบึนเครื่องเสียงรถแห่เวทีชุดเดียวกัน
ช่วยด้วยกันครับ
ยกขึ้นคันนั้นเอาเช้าแห่ยกขึ้นรถแห่สว่างแห่อีกโอ้ยโคตรเหนื่อยสมัยก่อนครับ
ยกขึ้นอีก โอ้ย โคตร โคตรโหดโคตรโหดครับ
แต่ยุคนี้โอ้สบาย
สบายครับ
คนละคันเลยอย่างวันนี้ยกตู้กี่ใบนะ
8ครับที่แรกว่าจะพากันยกเครื่องปั่นลงไว้ล่าง
ถือว่า อ๋อ
ก็เลยไม่ยกครับ
อันนี้ก็เฮียหมูครับนี่ก็เป็นตำนานไปแล้วเราตอนนี้เนาะผมบอก
ตำนานครับตำนาน
ผมก็ตำนานผมก็เป็นตำนานไปแล้วนะทางด้านเวทีเครื่องเสียงก็เพิ่งหัดใหม่ต่อไปก็ตำนานก็ต้องกลับมาแล้วเพราะว่าเวทีเอกซาวก็จะมาแล้ว
ครับผม
ก็จะไปอย่างนี้แล้วต่อไปมันแน่นอนครับผมครับทีนี้ครับนี่ขอสัมภาษณ์ช่างแบทนะครับเป็นไงครับ
เคยมาครับสองครั้ง
เคยมา2 ครั้งแต่ก่อนตั้งแต่รุ่นไหนครับรุ่นไหน
ไปกับซาลาเปานู่นนะ
เอ้าไอ้เบคก็ทันสมัยเวทีเอกซาวเหรอเอาจะได้ดีไปได้ เป็นไงครับยุคนั้นเป็นไงครับมันไหมครับ
มันเลยครับ
มันตั้งเวทีส่วนมากไปตั้งเวทีหรือกินเหล้าครับ
มันครับ ก็มีบ้างครับนิดหน่อย
มีว่านิดหน่อย โอ้โหไปว่าทันตำนานซาลาเปาด้วยมือมิกเบานะนี่ก็หนึ่งคนครับอันนี้ก็มือชีบอร์ดครับเคยไปงานเวทีบ่อยมือชีบอร์ดครับ
ไม่ครับ
ไม่เคยบ่อยส่วนมากมีแต่แห่เนาะ
ครับ อันนี้งานแรกครับผมว่าลูกพี่ต้องออกรถตู้แล้วครับ
นี่ไงรถตู้อย่างใหญ่เลย
<laughs> คนละตู้ลูกพี่
นี่มืออะไรครับเนี่ย
มือด้านแล้วครับ
โอ้มือด้านแล้วทำอะไรอยู่เอกซาวครับผม
ครับผม ตีกลองครับ
ตีกลอง เก็บไหม
กลองเก็บครับ
กลองเก็บ
ครับ แต่ผมสะใจมากเลยครับลูกพี่ครับ
อ๋อ ไม่ได้ตีกลองสดนานยัง
โอ้ตั้งแต่มาอยู่เอกซาวยังไม่ได้จับเลยครับกลองสดครับ
วันนี้พี่สูเราออกงานแล้วใช่ไหมบอกตรงพี่สูเนี่ยซื้อมาปุ๊บโควิดปั๊บน่าจะไม่ถึง10
หมด
งานพี่สูแล้วอยู่เนี่ยพี่สูครับ
อ๋อ ครับเป็น
ชุดนี้ก็ กี่หมื่นมาจำไม่ได้ หลายหมื่นอยู่เนาะตัวสูครับนี่ก็เป็นมือกลองเอกซาวครับผมครับ
ลายหมื่นครับลายหมื่น เป็นเกียรติมากเลยครับได้มาตีกลองชุดเอกซาว
ครับ มีเมียยังครับ
เมียเก็บไว้ในใจดีกว่าครับ
โอ้โหทำไมนักดนตรีทุกคนไม่ชอบบอกสถานะตัวเองอะตกลงมีไม่มีครับ
มันเป็นลิขสิทธิ์ครับ
ตกลงมีไม่มีครับ
มันไม่ <laughs> ลูกพี่มีเมียยังครับ
มีแล้วมีลูกแล้วตกลงมีครับผม
มีแล้วครับผม
อันนี้มหาเฮียจิตครับเป็นลูกเขยใหม่ครับผมครับเป็นไงครับผมการที่ได้เมียวันแรกเป็นไงครับผมตอนนี้ครับผูกแขนไปแล้วนะ
บ่เป็นยังไงเหรอ
อาการเป็นไงครับจากจ๋าเปลี่ยนคำอื่นยังครับผม
ยังครับยัง
ยังไม่เปลี่ยนอ๋อตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนครับผมก็เอาง่ายๆครับผมตอนแรกที่รักจ้าจ้าพอผ่านไปเดือน2 เดือน3 เดือนจากเคยคุยกันกินข้าวหรือยังยังไม่เฮียจิต
ครับผม
เดี๋ยวนี้ถามไหม
บ่ค่อยถามครับ
<laughs> วันนี้เราทำอะไรนะเฮียจิตวันนี้
มาสอดซองครับมื้อนี้ครับ
ถอดซอง แล้วเวทีเราเสร็จตอนไหนครับเฮียจิตครับผมครับ
รถเวทีป่ะครับ
ครับผมเวทีครับผม
ฤดูกาลหน้าครับ
ฤดูกาลหน้าก็ฤดูกาลหน้าก็ฝากด้วยครับสำหรับเวทีรถเวทีเอกซาวนะครับผมก็หนึ่งงานที่ผมทำขึ้นใหม่ครับผมทำเพราะใจรักครับถ้าไม่รักเนี่ยทำไม่ได้สำหรับวงการนี้เพราะว่าเวทีเครื่องเสียงหรือรถแห่เนี่ยลงทุนหนักมากนะครับผมครับต้องคนที่ใจรักเท่านั้นครับผมครับแล้วก็นี่ก็โต๊ะจีนครับผมอีกหนึ่งธุรกิจอาจผมจะทำอยู่ในอนาคตต่อไปจะเป็นจ้างเวทีด้วยเช่าโต๊ะเช่าเต็นท์ด้วยแล้วก็มีโต๊ะอย่างนี้ด้วย ก็ครบเซตเลยก็ดีนะเว้ย <laughs> ก็ทุกงานมีการลงทุนนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าง่ายๆอย่างคันนี้ก็บทเยอะเครื่องปั่นอีกอะไรอีกหลายอย่างก็บทเยอะพอสมควรครับผมครับต้องทำด้วยใจรักนะครับผมสำหรับทำเวทีครับผมครับก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับเวทีเครื่องเสียงเอกซาวด์ดูการหน้ารับงาน 100% แน่นอนครับผมคุณครับผม